เธียร์รี่ อองรี ตำนานศูนย์หน้าของอาร์เซนอล ยอมรับการตัดสินใจของโอบาเมยอง พร้อมชี้ว่าปืนใหญ่เจองานหนักแน่นอน หากต้องขายดาวยิงตัวเก่ง โอบาเมยองยังคงปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ ขณะที่สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดลงในปี 2021 ทำให้อาร์เซนอลต้องประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบ หากดาวยิงวัย 30 ปีไม่มีท่าทีเปลี่ยนใจ ก็อาจจำเป็นต้องขายเพื่อเอาเงินก้อนหนึ่งก่อนจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบหนักขึ้น หากพ้นตลาดซัมเมอร์ไปแล้ว อองรีกล่าวว่าทุกคนจะทำในสิ่งที่พวกเขาต้องทำ ผมจะไปบอกให้ใครอยู่ต่อได้อย่างไร ในเมื่อผมเองก็ย้าย ในฐานะแฟนอาร์เซนอลคุณอยากให้เขาอยู่ต่อ แต่ในฐานะนักฟุตบอล เขาจะประเมินสถานการณ์ของตัวเองร่วมกับครอบครัว กับพ่อที่ผมก็รู้จัก และจะเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ถ้าคุณเป็นชาวอาร์เซนอล คุณไม่อยากให้เขาย้ายหรอกแต่เขาก็มีช่วงเวลาของอาชีพ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาอยากไปที่ไหน แต่สิ่งที่ผมรู้แน่นอนคือ เราจะขาดจอมถล่มประตูถ้าเขาย้ายไป เขายิงประตูเอาไว้มากมาย และถ้าคุณตัดจำนวนประตูของโอบาเมยองออกไป นั่นคืองานที่หนักอย่างแน่นอน คอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อกีฬาของอิตาลีตีข่าว เฮนริก มคิตยาน แจ้งกับทีมเอเย่นว่าอยากซบโรม่าแบบถาวร โดยที่อาร์เซนอลต้องการเงิน 9 ล้านปอนด์เพื่อแลกกับการขาย เฮนริก มคิตยานกองกลางของอาร์เซนอล สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ AS โรม่าแบบสัญญายืมตัว บอกกับทีมเอเย่นของพวกเขาแล้วว่า ต้องการอยู่กับจาโลลอสซี่แบบถาวร ตามการเปิดเผยของคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำแห่งอิตาลี มคิทยานไม่ประสบความสำเร็จในการลงเล่นให้กับอาร์เซนอลนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2018 ทำให้ซีซั่นนี้เขาตัดสินใจมาเล่นแบบยืมตัวกับโรม่า และถึงแม้เขาจะได้ลงเล่นในลีกไปเพียง 13 นัด รวมถึงยังโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยๆ แต่เจ้าตัวก็ยังทำประตูในลีกได้ถึง 6 ลูก แถมยังทำได้อีก 3 แอสซิสต์อีกด้วย คอริเอเล่เดโลสปอร์ตอ้างอิงคำพูดที่มาคิตยานบอกกับทีมงานของพวกเขาว่า เวลาของฉันที่กรุงลอนดอนมันจบลงแล้ว ฉันหวังว่านายจะหาข้อตกลงกับโรม่าได้ เพราะฉันอยากอยู่กับทีมต่อไป อาร์เซนอลยอดทีมแห่งกรุงลอนดอนในเวทีพรีเมียร์ลีกอาจได้เซ็นสัญญา 3 นักเตะ มาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้จากอิทธิพลของเอเย่นคนดังอย่างเคียชูราฟเชียน อาร์เซนอลมีโอกาสที่จะเซ็นสัญญาแข้งระดับชั้นนำผ่านทางเอเย่นที่เป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลอย่างเคียชูรับเชียน ทั้งนี้เอเย่นชื่อดังวัย 48 ปี มีลูกค้าที่เป็นนักเตะดังอยู่ในความดูแลจำนวนมาก รวมถึงฟิลิเป้คูตินโญ่ของบาร์เซโลนาอีกด้วย รวมไปถึงวิลเลียนและเลเวงคูเซวา ต่างก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทัพไอ้ปืนใหญ่มาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลนี้ และชูรับเชียนอาจช่วยมิเกลอาร์เตต้าเสริมแกร่งทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนที่ฤดูกาล 2020-2021 จะเริ่มต้นขึ้น ฤดูกาลปัจจุบันยังคงถูกระงับการแข่งขันอันเนื่องมาจากวิกฤตโควิด -19 แต่สโมสรต่างๆ ก็ยังคงกำหนดแผนการซื้อขายนักเตะของพวกเขาเอาไว้ ด้วยงบประมาณของอาร์เซนอลที่มีจำกัด อาจทำให้พวกเขาต้องขายปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง เพื่อระดมทุนซื้อนักเตะใหม่ แต่การได้นักเตะมาในราคาถูกๆ ก็ใช่ว่าจะสำคัญเช่นกัน ในกรณีของวิลเลียนนั้น พวกเขาจะหมดสัญญากับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีกชาวบราซิลวัย 31 ปี อาจได้เดินทางข้ามฟากสั้นๆ แค่ภายในกรุงลอนดอน เพราะ2สโมสรในเมืองหลวง ทั้งอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์ ต่างก็อยากต้องการใช้บริการของเขา ทั้งนี้เคียชูรับเชียน เคยมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวข้องกับดีลที่ทำให้ดาวิดลุย ได้ย้ายจากเชลซีไปอาร์เซนอลมาแล้ว และงานนี้เจ้าตัวอาจได้เดินตามรอยเดิมอีกครั้ง วิลเลียนได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนา ทำให้เชื่อว่าเดอะกันเนอร์มีภาษีเหนือกว่าทีมอื่น ตามความต้องการของชูรับเชียน และตัวนักเตะเองก็อยากอยู่ในกรุงลอนดอนตามความสะดวกของครอบครัวตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ ถ้าคุณถามภรรยาของผมว่าเธอต้องการออกจากลอนดอนหรือไม่ เธอจะบอกว่าไม่ ลูกสาวของผมก็รู้สึกเช่นกัน แน่นอนบราซิลก็คือบราซิลมันเป็นบ้านของเรา วัฒนธรรมของเรา แต่เรารู้สึกดีเมื่อออกไปที่นั่นในวันหยุดและเจอครอบครัวและเพื่อนฝูง แต่ลอนดอนเป็นบ้านหลังที่สองของผม